ซอสอะไร
มะเขือ
ดองมะเขือเทศ ไม่เผ็ด
ว่าทวดทำไมเบี้ยวไป
มันก็
อืม เปรี้ยวจริง อะไรอ่ะ ง่า ข้างมือ มัดวันละ10 รอบ
มาแล้วมันก็ดึง
มันอร่อย
เหนื่อยมากเลยเหรอ เราของป้ากลับมา
มึงสองมา หืม
เฉยไหมเฉยไหม
ได้ไหม อ่ะ มีอันน่ะ
แต่มาด้วย
ฮะ กินกันเลยนะ อ๋อมันเปรี้ยวไง <laughs> สม สม กินนั่นแหละก๋วยเตี๋ยวฉันเป็นไม้อะไรกันนะ
หนูก็เยียนะ
กินเหล้าเหรอซื้อเหล้าเหรอ ซื้อเหล้าเหรออันนี้จะกินให้ดูว่านี่มีพิซซ่ากินไม่ได้ชวนกินนะมีพิซซ่ากิน เอาเหรอซื้อเหล้า นะ น้อง อืม ทำไมหน้าใสจัง แล้วมันมาติดคิ้วน่ะ <laughs> ขำน้องเหรอ หัวเราะสะใจยังนะเธอ
น้องไม่กินพิซซ่า
<laughs> น้องกินแต่ข้าวเหนียว
กินกิน ลองดู